สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KKDY ด้วยนะฮะ สวัสดีคนที่เข้ามาติดตามด้วยครับผม แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่ก็สวัสดีด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมบ้านผีสิงนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะพามาตะลุยความหลอนในบ้านหลังนี้กันเลยนะฮะ วันนี้มีน้องมาอยู่ด้วยแล้วนะครับผม เราต้องรอก่อนนิดหนึ่งนะฮะ มันกำลังอัพโหลดอยู่ ได้เวลาเข้าไปในบ้านร้างแล้ว ขอเช็คก่อนว่าแหลกหรือเปล่า ซ้าย ขวา เฮ้ย บรรยากาศมันดีเกิน เดี๋ยวขอเดินอ้อมไปดูหลังบ้านก่อนนะเว้ย ว่าข้างหน้านี้มันจะเป็นยังไง มีอะไรอยู่หลังบ้านบ้าง เฮ้ย บรรยากาศมันได้ว่ะ ดูบ้านสิคะ เฮ้ย บ้านใหญ่อยู่ เฮ้ย ตรงนี้มันมีของดีอยู่ เปิดได้ปะ ว้าว เปิดได้ครับ เฮ้ย อะไรวะนั่นอะ อ๋อ มันเก็บไม่ได้นี่ว่ะ ขอเลื่อนดูก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร มันเป็นห้องว่างเปล่า ตรงหมดยัง หมดแล้ว ได้เวลาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง มีทางไปเปล่า ถ้าวิ่งได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ในบ้านนี้ พบกับผมในช่องรายการล่าท้าผี โอเค เฮ้ย มันมี ability นิดนึง ซึ่งบ้านนี้มัน อ๋อ ตอนนั้นมีตุ่มน้ำนิดนึง เฮ้ย แหลก แหลก สงสัยจะเจอดี เดี๋ยวขอไปดูตรงนี้ มันมีอะไรให้หาบ้าง มีของไหม ขอดูก่อน อะไรอยู่ในนี้บ้าง ตอนนี้ไม่สามารถเอาอะไรได้ทั้งสิ้น บังคับให้เข้าบ้านอย่างเดียวเลย ถ้าบ้านร้างจริงอะครับผม พื้นที่แบบนี้เห็นทางขาวๆนี่ปะ มันจะไม่สวยงามแบบนี้หรอก แสดงว่ามีคนอยู่เว้ย แต่เจ้าของบ้านไม่อยู่แค่นั้นเอง เฮ้ย บ้านสวยมาก อยากขึ้นไปชั้นบน โอเค ใครมาก่อไฟทิ้งไว้ด้วย ได้เวลาไปเจอของดีแล้วครับผม แป๊บ ได้เวลาเข้าบ้านแล้วฮะ ขอโทษทีนะ เมื่อกี้มีเสียงรถมา โอ้ย มันบังคับเข้าบ้านจริงๆด้วย ตายเถอะซาร่า บ้านหลังนี้ไม่มีคนเลยอะ ผมแค่ต้องมาหาอะไรสักอย่างในห้องหลังนี้ ในบ้านหลังนี้ ซึ่งขออ่านตัวนี้คืออะไรวะ มันมี Messenger ใช่ไหม ซึ่งมันเป็นอะไรที่อัวอ่านไม่ออกนั่นเอง ขอเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ ลิ้นชักใช่ปะ ตรงนี้เป็นลิ้นชัก เอาเล่นชักกดไม่ได้ ขอดู โอ้ยไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ มีอีกอันหนึ่งเป็น Messenger เหมือนกันนั่นแหละ อ่านออกแค่คำว่า no สักอย่าง อะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย บรรยากาศมันชวนขนลุก ดูสิครับ แย่จัง ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร ขอเปิดดูในนี้ก่อน เฮ้ย มันน่ากลัวจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอผีตอนไหน ลิ้นชักพวกนี้ สภาพแล้วเก่ามาก เปิดได้ด้วยครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ไม่มีอะไรอยู่ในนี้จริงๆเหรอ ของไม่มีเลยครับ เจ้าของบ้านน่าจะเพิ่งทิ้งไปไม่นานมานี้ เพราะว่าสภาพบ้านยังสะอาดอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีให้เราเจออะไรตรงนี้ โอเค โอ้ย มีกุญแจ เก็บเลย อุ้ย อะไรวะ ตกใจ โอ้โห โอเค ได้เวลา ไปดู มีคนยืนอยู่ด้วยครับ น่าจะเป็นยมโลกแน่นอน โอ้โห ผมขอกุญแจ ขอกุญแจ น้อง บ้า เข้าไปสู่ประตูยมโลกเฉยเลยอ่ะ มียมทูตรออยู่ด้วย อะไรวะเมื่อกี้เงาเงา ไม่มี เฮ้ยดูบรรยากาศ เฮ้ย บ้านมันยังใหม่ๆอยู่เลยอ่ะ แสดงว่าเจ้าของบ้านเพิ่งทิ้งไปได้ไม่นานมานี้ ทีนี้น่าจะมีเหตุการณ์ประหลาดๆอยู่แถวนี้นะฮะ เลยทำให้เขาทิ้งบ้านหลังนี้ไปโดยไม่มีเหตุผลนะครับ เหตุผลจริงๆมันมีแหละ แต่ขี้เกียจขุด โอเค ได้เวลามาค้นหาในล็อกเกอร์ทุกอันเลย ไม่ใช่ล็อกเกอร์ดิตู้ โอเค เราหาแล้ว ตรงนี้ไม่มี มีตรงไหนอีกบ้าง อะไรลอยวะน่ะ แสงไฟ โอเค ได้เวลาไปดูอีกห้องหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามเลยแล้วกัน เผื่อมีดี ปั๊บ โอเค ตรงนี้ ห้องนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นแน่นอน จากสภาพมันแล้ว ขอดู โอเค ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ไม่มีครับ อันนี้ก็ไม่มี อุ้ย เขาเป็นศพหลบผีได้ปะเนี่ย อุ้ย มีกุญแจอยู่ด้วย ได้เวลาเก็บกุญแจเรียบร้อย อุ้ย อีกแล้ว พาโอ๊ตไปไหน โอ้โห รอก่อน เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โห ตกไปมีหวังเละ อุ้ย เสียงน่ากลัว รอก่อน เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ เกือบไม่ทัน มีขวานยักษ์อยู่ด้วย มันกะจะปิด คลิปโอ้ย เกือบ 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 เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวลงไปอีกก้าวหนึ่งร่วงเลยนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบก เวียนหัวเลยอะตอนนี้ ตายแล้ว หาทางไปก่อน หนึ่ง สอง สาม ไป ได้เวลาไปแล้ว ไอ้ขวานยักษ์มันกำลังจะสับลงมา กุญแจสีแดงครับ มันเป็นกุญแจสีแดง โอเค ออกไปจากที่นี่ได้สักทีหนึ่ง อย่านะ เจอไอ้เมื่อกี้แล้วไม่พอแล้ว อย่าบอกว่ามาเจอ อะไรสักอย่างในบ้านหลังนี้ เฮ้ย What อะไรวะ ไม่มีอะไรหรอก มั่ว มั่วไม่มีอะไร ทีวี ขอเปิด อะไรวะเมื่อกี้อะ ฟิวขาดหรือไง เฮ้ย อู้ อู้ อุ้ย เฮ้ย บ้าบ่อยน้อง ขอดู โอเค ว่าจะไปไหนต่อ เดิมเหรอ มันเดิมนี่หว่า รอก่อน ครับ โอ้ย อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน ตรงนั้นมี อ๋อ มันต้องเลือกทางไปครับ มันไม่ได้ไปง่ายๆ แสดงว่าเราต้องไปฝั่งนู้นนั่นน่ะ ฝั่งเนี้ย เนี่ย ใกล้ๆเนี้ย มันมีทางไปอยู่ แล้วเวลาแล้ว หนึ่ง สอง สาม อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ รอก่อนเด้อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ร่วง เละ เอาใหม่ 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 พอยัง มายัง หนึ่ง สอง เรียบร้อย โอเค ลองไปตรงนี้ดู ปึ๊บ อ๋อ ตรงนี้ก็มีนี่หว่า แต่ว่ามันจะเวียนหัวนิดหนึ่ง เพราะว่ามันหมุน มันหมุนน่ะ เวียนหัว โอเค รอ เฮ้ย อุ้ย ดูดิ ไปยากมาก โอเค หลับตาก่อนนะครับ หลับตาก่อนนะ อย่าเพิ่งดูนะ มันเวียนหัว ไปยากด้วย เฮ้ย อุ้ย ร่วงเหมือนเดิม มีทางเดียวก็คือทางนั้น ทรมานจังเลยอ่ะ มันไปยากกว่าที่คิด เฮ้ย รอก่อน ด่วนจีไปรษณีย์จ๋า รอก่อน เฮ้ยมันเร็วมากครับ ตรงเนี้ย แสดงว่าตรงเนี้ยไปได้ แต่ว่ามันเร็ว โอเค หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ไม่ได้ ไม่ทัน ลองไปตรงดูปะ วืบ เอ้ย ข้างหน้านี้มีอะไรให้อ้วกไปไหม ตรงนี้ ตรงนี้ปะ เดี๋ยวรอดู ไปได้แน่ๆ มาแล้ว มาแล้ว ไป คือตรงเดิม ตรงเดิม เพิ่มเติมคือ วิ่ง อุ้ย ไม่ทันอีกแล้ว มีทางเดียว ต้องไปด้านขวา โอ้ย ยากจังเลยอ่ะ ถ้ากระโดดได้ก็ดีอ่ะ เอาใหม่ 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 ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่ เดินไปเลยแล้วกัน ตรงไหนวะที่จะกะระยะ ตรงนี้ ไป ไม่ได้วะ มันกระโดดไม่ได้ครับ ยากแล้วเนี่ย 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 รอจังหวะที่มันตรงกัน หนึ่ง สอง ปับ โอเค รอจังหวะที่ มุมมันตรงกัน เฮ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้ว สู้ สู้ นับ 1 ถึง 3 ยังไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ครับ แย่จัง แย่จังเลย แย่จังเลย ไปยากมากเลย ต้องไปฝั่งนู้นแล้วแหละ ต้องหาวิธีไปฝั่งนู้นให้ได้ เพราะมันใกล้สุด ไปให้ได้นะ เฮ้ย เกือบ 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 พร้อมยัง พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เกือบได้แล้วอะ โอเค รอก่อน โอเค มาถึงขั้นตอนนี้แล้ว ว่าไงต่อ ลดเสียงนิดนึง เสียงดังเกิน วิ่ง หนึ่ง สอง กระโดด อุ้ย ได้ว่ะ โอ้ ยากมากเลยนะมึง นี่ โอ้ย กว่าจะออกมา มันเป็นอะไรที่แสนสาหัสเหลือเกิน ขอสำรวจบ้านหลังนี้ให้ลึกซึ้งเลย ยูอะไรวะ สักอย่างหนึ่งนี่แหละ โอเค ไม่เจอผีแล้วฮะ ได้เวลาเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2กันอุ้ย มี ability นิดหน่อย อร่อยเหลือเกิน มี ability ด้วยเว้ย เอ้ย มีโน้ตตรงนี้ด้วย ขอดู ไอ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เปิดดูเผื่อเจออีก เผื่อเจออีก อันนี้อะไรวะ ดอกไม้ ใครมันบ้ารูปดอกไม้ ให้ตายเถอะ โอเค เขาเปิด อ๋อ ตรงนี้เปิดไม่ได้นี่หว่า อันตู้เสื้อผ้าครับ รู้สึกหลอนๆแปลกๆด้วยนะเนี่ย ไม่มีอะไร ตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่มี อันที่สอง อันที่สอง ปึ๊บ นี่ก็ไม่มี อันนี้ล่ะ แหลก แหลก มีกระตุก มีกระตุกด้วย นี่ไม่ใช่ โอเค ไม่มีอะไรอยู่แถวนี้ โอเค เราลองมาดูตรงนี้กัน อันนี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ไม่เจอจริงๆด้วย อันนี้ก็เปิดไม่ได้ โอเค แสดงว่า เฮ้ย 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 ขนลุก ขนลุก ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่ให้มาจ๊ะเอ๋หรอก บักปอบ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไร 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 อะไรยะ อย่านะจ๊ะ ไม่เอา เฮ้ย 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 โอ้ ร้อนเลย นี่ล็อก มันล็อกอยู่ โอ้ย บนนี้มีให้หาด้วยนี่ว่า อ๋อ ไม่ใช่ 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 มาอีกแบบนึง โอเค ได้เวลาขึ้นไปชั้น2มันหลอนอยู่นะครับ ถ้าผีมาจะเอ๋แล้วก็มีเสียงอะ มีเสียงแบบ แห่ดังๆ กรี๊ดก็ได้อะ I can สักอย่างหนึ่ง อ๋อ ไอเป่าแคนหมอลำซิ่ง บ้า คนละแบบกันแล้ว โอเค วิทยุนี้เปิดได้ปะเนี่ย อย่า อุ้ย ห้องกว้างมาก อันนี้คือชั้น2 ห้องนี้ มีอะไรบ้างครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ ตรงนี้ สภาพบ้าน เขามีแต่ตู้เลยนะบ้านเนี้ย เน้นตู้จังเลย ไม่มีอะไรเลย อันนี้ เปิด โอเค ตรงนี้ล่ะ มีอะไรไหม ไม่มี ขอดู อ่านไม่ออกมันคือเกานั่นแหละ เป็นเกมเมอร์ที่อ่านอังกฤษไม่ออกเลยบอกให้ เล่นแบบงูงูปลาปลานะ ดูกันเพื่อความบันเทิงนะผม วึบ ถือว่าดูคนบ้าเล่นเกมแล้วกัน โอเค ไม่เจอ ไม่มีของดีอยู่แถวนี้ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่เคยเปิดดูเลย นี่ครั้งแรกในการเล่นเลยนะเนี่ย มีปืนให้บ้างไหมอ่ะ ฉันต้องปราบแกให้ได้ แต่มันเป็นเกมแนวไม่ใช่เกมปราบผีอะสิ มันแย่ตรงนี้ ฉันจะต้องรีบเปิดให้หมด ฉันอยากจะจบเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย อ้าว เอาอีกแล้ว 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 ไม่กอด มันจะมาตอนไหนอีกก็ไม่รู้ พ่อแก้วแม่แก้วซอยผมแน่ เฮ้ย บ้าหรือเปล่า ออก อุ้ย อุ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย มีอะไรอีกเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ใครก็ได้ช่วยบอกฉันที เปิดดู โอ้ยมีครับ มี นี่ไง ปั๊บ ลองดูด่านต่อไปมันจะเป็นยังไงวะ อย่ายากกว่าเดิม โอ้ ไม่กอด ขวาน2 โอ้ โอเค เดี๋ยวหาทางไปง่ายๆก่อน อุ้ย มีฟัน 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 ปึ๊บ อุ้ย มีขวาน มีขวาน มีขวานสีตะเถน เวียนหัวเลย มีหัวเลย เฮ้ย เกือบ จะมีขวานลงมายัง ลองดูก่อน มีขวานลงมาแล้ว อุ้ย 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 เกือบ ดูทางอื่นก่อนมีไหม ไม่มีทางอื่นเนี่ยมันเป็น ลองดูดิเนี่ยไม่มีทางอื่น ไม่มีที่อื่นให้ไปเว้ยเกือบโดน ไปอย่างเดียวอ่ะหนึ่งสองปึ๊บ ปึ๊บเอ้าไม่ได้ ไม่ได้ หวานอะไรมาใหญ่จังเลย ตรงนี้ไปได้ปะ มันมีแค่ที่เดิมนะครับผมมีแค่ที่เดียวเท่านั้น อือ อ้าอุ้ย แย่ ไอ้ตาย ไปไม่ได้ ช่วยด้วย มันไปไม่ได้เนี่ย ให้ตายเถอะ โอเค โอเคเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม หนึ่งเอ้ยรอได้รอได้ เวียนหัวเวียนหัว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตาก่อนนะครับมันเวียนหัว ปิดตาก่อนนะอย่ามองนะ อันตรายเวียนหัวเอา หนึ่งสองปั๊บโอเค เฮ้ยตรงนั้นมันใกล้ๆเอง ต้องได้สิต้องได้ต้องโอ้ โอ้ย ตรงนี้ไม่เจอผีครับ ผีไม่มีมาเฝ้าน่าจะไปตลาดแน่นอนยายคนนี้ เดี๋ยวจะจับยากจังเลยอะ เกมอะไรเนี่ย โอเค โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เดินมาหลอกตรงนี้เลยเหรอ อะไรวะ หนีเหรอ เฮ้ยต้องหนี ต้องหนีออกต้องหนีแน่นอนหนี เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกก่อน ออกก่อนอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย ขนลุกเลยขนลุกเลยเฮ้ยมันมาวะ มันมาเปล่ามัน เฮ้ย เฮ้ยไปไหนอะ ไปไหนเนี่ยไปไหนอะ ไปตายเถอะ เข้าไปโอ้ยนี่ไง ห้องใต้ดิน โอเค ทีนี้มันมีอะไรให้หาบ้าง มันมีอะไรบ้าง เฮ้ยที่ไหนวะ ที่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้มันเฮ้ย เฮ้ย โอ้ขนลุก ทีนี้ไม่มีอะไรเลย ทีนี้ไม่มีอะไรทั้งนั้นโอ้ยมีนี่ขวาน ขวาน เสร็จ เอาเก็บขวานไม่ได้ เสียดายยัง เออ ตรงไหนดี ลองไปดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเฮ้ยขวานน่ะ ห้องไหนอีกนะที่มันปิดอ่ะ อ๋อห้องฝั่งนู้น วิ่งรีบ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 หน่อยรีบรีบหน่อย รีบรีบหน่อยดิเอ้ยติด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 อะไรอย่าบอกว่าผีอยู่ด้านหลังไม่ได้นะ อย่า อย่า ห้องไหน ห้องนี้แน่ๆห้องนี้แน่ๆ ที่มันมีอ๋อห้องนี้มันเปิดเองโดยอัตโนมัติอ๋อไม่ใช่นี่หว่าเปิดแล้วไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ อีกห้องนึง อีกห้องนึง ห้องนี้แน่ ตรงไหนว่าประตูอะประตูที่มันล็อกอยู่ เฮ้ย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 ไม่ได้กดไม่ได้ โอ้ยเรียบร้อยตาย โอเคนะผมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k.Diy นะครับคลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมไปติดตามกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ